ค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ ปัดก็สิแกงผักขี้เหล็กนะคะพี่น้อง ปัดต้มผักขี้เหล็กนะคะ ได้หนังมาจากตลาด ผักขี้เหล็กจากตลาดเมื่อวานนะคะพี่น้องค่ะ ปัดก็เลยสิมาแกงนะจ๊ะ ปัดคั้นน้ำยานางนะคะ สมุนไพรบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไปค่ะทุกคน ปัดตำพริกตะไคร้นะคะ หอมนะคะ ข้าวเบียร์ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่หนังลงไปค่ะ ปัดต้มหนังก่อนนะคะพี่น้อง มันจั่งบ่คาวนะคะ ปัดปรุงด้วยเกลือป่นนะคะ ปลาร้านะคะ ชูรสนะคะ รสดีนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ จั่งนัวแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกลงไปจ้า โรยหน้านะคะทุกคน ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด เพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาแดกไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง แซ่บนัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เว้ามาน้ำลายก็แตกค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ ซิมอีกรอบนึงนะคะ กลมกล่อมหรือยังนะคะ กลมกล่อมแซ่บนัวแล้วค่ะพี่น้อง ก็ใส่ใบผักลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใบผักก็อยู่ตู้เย็นหลายมื้อแล้วนะคะพี่น้อง นะคะพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า